สู่รายการรู้ทันกระแสหุ้นกับ NBT นะคะดำเนินรายการโดยวรินทร์มาศปัญญาดีนะคะเราเจอกันในวันนี้ 4 มกราคมเป็นวันแรกสำหรับศักราชของปี 2022 หรือว่า 2565 นะคะสำหรับการเริ่มต้นการลงทุนในตลาดหุ้นไทยการซื้อขายในฝั่งของตลาดเงินและก็ตลาดทุนไทยด้วยนะคะเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะที่เราเจอกันในวันนี้ทาง NBT นะคะเพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับนักลงทุนเราจะเจอกันแบบนี้ทุกวันนะคะตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งในวันที่มีการทำการซื้อขายนะคะวันนี้เจอกันเป็นวันแรกค่ะตลาดหุ้นไทยสดใสมากนะคะไปดูบรรยากาศการซื้อขายในช่วงที่ปิดการซื้อขายในภาคเช้ากันเลยค่ะ ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะคะระบุว่าล่าสุดตลาดนั้นปิดการซื้อขายในภาคเช้าบวกขึ้นมาได้ถึง 15 จุดนะคะเป็นการซื้อขายที่เป็นการเปิดตลาดที่สวยสดงดงามเลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะเปิดบวกมาวันนี้ทั้งตลาดหุ้นนะคะในภาพใหญ่ทั้งหุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่ที่สุด 50 หุ้นแรกหรือว่าเซ็ต50รวมไปถึงเซ็ต100ด้วยนะคะตลาดวันนี้มูลค่าการซื้อขายก็คึกคักมากด้วยนะคะสิ่งที่เป็นข่าวบวกของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ค่ะก็คือ 1 บรรยากาศของตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะที่เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาก็ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่หุ้นของเอเชียในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็รับข่าวกับตัวเลขเศรษฐกิจของจีนในภาคการผลิตที่ออกมาแข็งแกร่งก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งตลาดหุ้นญี่ปุ่นหุ้นฮ่องกงและก็โซนของตลาดหุ้นไต้หวันและก็เกาหลีใต้ด้วยนะคะส่วนหุ้นไทยในวันนี้นะคะไปดูโฉมหน้าของหุ้นซื้อขายสูงสุด 5 อันดับกันนะคะสำหรับตลาดหุ้นวันนี้ที่ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะต้องขอบคุณหุ้นกลุ่มธนาคารและก็กลุ่มค้าปลีกค่ะที่เคลื่อนไหวกันแบบคึกคักมากเลยนะคะหุ้นซื้อขายสูงสุด 5 อันดับของวันนี้เบอร์ 1 เลยนะคะก็คือธนาคารกสิกรไทยนะคะราคาบวกขึ้นมาประมาณ 2.4% ล่าสุดเป็นการซื้อขายในภาคเช้า 145.50 บาทนะคะอันดับที่ 2 ก็คือหุ้น EA ค่ะสำหรับหุ้นนี้ก็รับประโยชน์จากเรื่องของข่าวที่มีการเก็งกำไรประเด็นที่ครม.จะพิจารณาเรื่องของวาระการสนับสนุนมาตรการการสนับสนุนรถ EV นะคะหุ้นก็เลยบวกขึ้นมาประมาณ 3.50 บาทนะคะหุ้น CPF ก็บวกตามมาเช่นเดียวกันและอันดับ 4 ก็คือ Gulf Energy นะคะเรื่องนี้ก็มาด้วยเรื่องของรถยนต์ EV ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาทำธุรกิจแบตเตอรี่รถยนต์ที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้านะคะนี่ก็เป็น 5 หุ้นค่ะที่ซื้อขายกันสูงสุด 5 อันดับมีความคึกคักมากนะคะถ้าจะเห็นก็เป็นประเด็นเรื่องของกลุ่มธนาคารกลุ่ม EV นะคะแล้วก็มีกลุ่มค้าปลีกเข้ามาด้วยค่ะไปเจาะลึกกันสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารนะคะวันนี้ถือว่าโดดเด่นแล้วก็เคลื่อนไหวดูน่าสนใจมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่เป็นแบงก์ไซส์ใหญ่ไซส์กลางหรือว่าไซส์เล็กวันนี้บวกกันสักเฉลี่ยประมาณ 2-3% นะคะนักวิเคราะห์ก็บอกว่าหุ้นธนาคารวันนี้ที่บวกได้อย่างร้อนแรงเริ่มต้นวันแรกของการซื้อขายในปีนี้ก็เพราะว่าข่าวเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นนะคะเรื่องประเด็นทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้นของปีนี้นะคะก็ถูกส่งต่อมาจากตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะที่มีการพูดถึงนโยบายในการที่จะมีการลดสภาพคล่องแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยของทางฝั่งธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ที่ยุโรปนะคะซึ่งสัญญาณดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับธุรกิจธนาคารเนื่องจากว่าจะไปสะท้อนถึงรายได้เรื่องของค่าธรรมเนียมที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะนอกจากนี้ค่ะสัญญาณที่ตอกย้ำเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะก็ถูกส่งมาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ทะลุ 1.6 เมื่อคืนนี้นะคะนั่นก็แปลว่าทิศทางของดอกเบี้ยระยะยาวนั้นมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าปีนี้นะคะทางแบงก์ชาติสหรัฐน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 4 ครั้งด้วยกันเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้เลยนะคะทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้นในตลาดโลกนั้นก็เป็นสัญญาณบวกอย่างชัดเจนกับกลุ่มธุรกิจธนาคารพาณิชย์ค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ KTBST เนี่ยก็บอกว่ากำไรสุทธิของกลุ่มแบงก์ปีนี้จะเติบโตได้ดีนะคะอีก 8% เพราะว่าแนวโน้มการตั้งสำรองที่ลดลงปีที่ผ่านมานะคะกลุ่มธุรกิจธนาคารนั้นเจอทั้งเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะโตช้านะคะแล้วก็เรื่องของมาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ซึ่งปีนี้นะคะทิศทางน่าจะดีขึ้นส่วนของมาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ของปีนี้น่าจะทรงตัวอยู่ที่ระดับประมาณ 12% แล้วก็ปีหน้านั้นถ้าเพิ่มขึ้นก็จะไม่มากเท่ากับช่วงของไตรมาส 3 ปีที่แล้วที่เกิดการล็อกดาวน์นะคะดังนั้นกลุ่มธุรกิจธนาคารปีนี้เศรษฐกิจดีขึ้นช่วยเหลือลูกหนี้น้อยลงภาระลดลงกลุ่มของกำไรก็น่าจะเติบโตดีขึ้นตามลำดับค่ะ นี่ก็คือกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดสำหรับวันนี้ในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะส่วนประเด็นข่าวที่น่าสนใจในฝั่งของเศรษฐกิจนะคะไปดูวาระของการประชุมคณะรัฐมนตรีกันนะคะเรื่องใหญ่ที่สุดในวงการเศรษฐกิจก็คือติดตามกันทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของมาตรการ Test and Go แล้วก็เรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ค่ะ ในการประชุมครม.วันนี้นะคะเป็นการประชุมออนไลน์ค่ะแต่ว่าวาระที่สำคัญเรื่องแรกเลยนะคะก็คือต้องจับตาเรื่องของที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอให้มีการระงับการใช้มาตรการ Test and Go ต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการระงับมาตรการนี้ยาวไปถึงวันที่ 4 มกราคมแต่ตอนนี้อาจจะต้องต่ออายุออกไปนะคะเนื่องจากว่าประชาชนเดินทางจากการเฉลิมฉลองหรือว่าจากการทำกิจกรรมรวมตัวกันเป็นจำนวนมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงนะคะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการจับตากันเพราะว่าเรื่องของมาตรการ Test and Go นั้นน่าจะกระทบกับส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาคของธุรกิจการท่องเที่ยวการเดินทางและก็ภาคธุรกิจค้าปลีกด้วยค่ะ ส่วนวาระที่เราจะโฟกัสกันนะคะก็คือวาระเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะคะอันที่จริงแล้วสำหรับวาระนี้นะคะมีการเตรียมตัวจะพิจารณากันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีบอกว่าต้องการรอดูมาตรการที่เสนอออกมาจากบอร์ด EV ก่อนจะได้มีการพร้อมเพรียงกันอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็วันนี้คาดการณ์นะคะว่าน่าจะได้เข้ารับการพิจารณาแล้วไปดูกันนะคะว่ามีรายละเอียดเรื่องของอะไรบ้างค่ะ ส่วนที่สำคัญนะคะจะเป็นเรื่องของภาษี 2 ตัวนะคะ1ก็คือภาษีสรรพสามิต2ก็คือส่วนที่เป็นภาษีศุลกากรนะคะส่วนของรถยนต์ EV ใน 2 กลุ่มเนี่ยที่ต้องพิจารณานะคะกลุ่มแรกก็คือรถยนต์ส่วนที่เป็นรถยนต์ EV ซึ่งราคาเนี่ยไม่เกินกว่า 2 ล้านบาทนะคะส่วนนี้เนี่ยอาจจะลดภาษีสรรพสามิตลงนะคะจาก 8% เหลือเพียงแค่ 2% แล้วก็ส่วนนี้ก็จ่ายภาษีศุลกากรที่เป็นภาษีนำเข้าเนี่ยสูงสุดนะคะส่วนลดถึง 80%นอกจากนี้ top up เข้าไปอีกค่ะก็จะมีส่วนลดที่ภาครัฐจะทำมาตรการร่วมกันกับค่ายรถยนต์รวมไปถึงภาคส่วนนะคะของส่วนที่เป็นภาคการผลิตต่างๆเนี่ยจะทำให้ได้ส่วนลดสูงมากนะคะส่วนนี้ก็คืออาจจะลดได้ประมาณ 4-5 แสนบาท ซึ่งจากราคาเต็มก็ถือว่าน่าจะทำให้ประชาชนนั้นมีแรงจูงใจในการที่จะเข้ามาลงทุนและก็เข้ามาซื้อรถยนต์ EV เพิ่มเติมด้วยนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็คือกลุ่มรถ EV ที่ราคาเกินกว่า 2 ล้านบาทอันนี้พอราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะคะตัวของภาษีเนี่ยอาจจะไม่ได้สนับสนุน สูงมากนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนในส่วนของการลดภาษีสรรพสามิตแล้วก็ภาษีศุลกากรในส่วนของอากรนำเข้าสูงสุด 20% 2 ปีแล้วก็จะลดสรรพสามิตเหลือ 2% นะคะอันนี้ก็จะได้ลดราคาไปเฉลี่ยประมาณ 4% นะคะก็เรียกว่าราคาที่ลดลงมาเนี่ยจะสูงถึงประมาณ 4-5 แสนบาทด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ปิดท้ายกันที่มุมมองของสมาคมค้าปลีกนะคะตอนนี้เห็นว่าภาครัฐกำลังกระตุ้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะทั้งโครงการช็อปดีมีคืนนะคะโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนละครึ่งก็เลยสนับสนุนให้รัฐนั้นเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปค่ะ ฝั่งของนายกสมาคมค้าปลีกนะคะคุณยนต์โภคทรัพย์บอกว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยจำเป็นมากนะคะเพราะว่าการแพร่ระบาดของโอมิครอนที่ตอนนี้ลุกลามไปหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยทำให้ มีความเสี่ยงนะคะว่าเศรษฐกิจนั้นจะถดถอยลงดังนั้นสิ่งที่จะเสนอนะคะก็คือเสนอรัฐบาลทำ 2-3 เรื่องดังต่อไปนี้นะคะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของมาตรการเชิงรุกสำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงกับการแพร่ระบาดก็ขอให้รัฐบาลนั้นเข้าไปควบคุมดูแลอย่างเคร่งครัดถ้ามีการระบาดในแต่ละพื้นที่ก็ขอร้องนะคะว่าอย่าให้รัฐบาลล็อกดาวน์เพียงแต่มีการปิดเฉพาะพื้นที่ที่เป็นคลัสเตอร์เพื่อไม่ให้กระทบกับภาคส่วนที่เป็นเศรษฐกิจและก็เป็นส่วนการค้านะคะ2ก็คือเรื่องของการยกระดับการเตรียมพร้อมของระบบสาธารณสุขซึ่งทั้งมีส่วนสำคัญนะคะเรื่องของการกระจายวัคซีนเรื่องของการเสริมชุดตรวจ Antigen Test Kit แล้วก็เรื่องของการเตรียมยารักษาโควิดที่สำคัญก็คือเรื่องของเตียงของผู้ป่วยหนักนะคะอันนี้ทางเอกชนก็บอกจะช่วยเต็มที่ส่วนที่เอกชนนั้นบอกว่าจะ support รัฐบาลนะคะก็คือเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจที่เป็น SME นะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ทาง SME หรือว่าร้านค้าเนี่ยไม่ต้องหยุดค้าขายแล้วก็อาจจะมีส่วนของการลดค่าเช่าค่าสาธารณูปโภคเพื่อให้ทางภาคของธุรกิจนั้นสามารถดำเนินการได้ต่อไปค่ะ นี่ก็คือประเด็นข่าวที่เราอัปเดตกันในช่วงเบรกแรกนะคะทั้งผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับภาคของธุรกิจท่องเที่ยวภาคของธุรกิจค้าปลีกแล้วก็กลุ่มธุรกิจธนาคารนะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปมาพูดคุยกันกับมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยในวันนี้แล้วก็ทิศทางของตลอดทั้งวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกในปี 2565 ผู้แทนไทยได้รับหน้าที่เป็นประธานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกหรือ ABAC เพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้นำเอเปกในด้านการค้าและการลงทุน โดยไทยได้กำหนดธีมหลักคือ Embrace แสดงให้เห็นถึงการเปิดรับโอกาสที่กำลังเข้ามาใหม่ เปิดกว้าง เชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทางเศรษฐกิจ หลังจากหยุดนิ่งจากสภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจทั่วโลก Engage สื่อถึงการรวมพลังความคิดสร้างสรรค์ ร่วมมือ ร่วมใจ เพื่อสรรสร้างทิศทางเศรษฐกิจใหม่ในอนาคตร่วมกัน และ Enable ขยายข้อจำกัดความสามารถทางเศรษฐกิจ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ทุกที่ทุกเวลา สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก APEC Business Advisory Council หรือ ABAC ทำหน้าที่เปรียบเสมือนที่ปรึกษาเพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจในการดำเนินการเปิดเสรีและอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน ประกอบไปด้วยสมาชิก 63 รายที่มาจากการแต่งตั้งโดยผู้นำของแต่ละเขตเศรษฐกิจจำนวน 3 คนต่อเขตเศรษฐกิจจากสมาชิกทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจ โดยผู้แทนไทยประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย แต่ละปีจะมีการหมุนเวียนให้สมาชิกแต่ละเขตเศรษฐกิจทำหน้าที่เป็นประธาน ซึ่งในปี 2565 ไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยมีนายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นประธาน
เกาะกระแสหุ้นกับ NBT ในช่วงนี้นะคะจะไปฟังมุมมองของการลงทุนในภาคบ่ายค่ะวันนี้เราเปิดตัวมาได้สวยแล้วนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยแต่บ่ายนี้จะไปได้ต่อดีหรือเปล่านะคะมีอะไรที่เป็นปัจจัยบวกปัจจัยลบและกลยุทธ์หรือว่าคำแนะนำในการลงทุนจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะเราไปพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ทิศทางของตลาดหุ้นกันกับคุณกระพัฒน์ วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะคะคุณกระพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับคุณต้าสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้ตลาดนั้นเปิดมาได้สดใสนะคะบรรยากาศดูดีมากเลยนะคะทิศทางของบ่ายนี้คุณกรภัทรมองตลาดหุ้นไทยไปยังไงต่อคะ
ครับก็น่าจะยังคงรักษาแดนบวกได้นะครับเพียงแต่ว่า วันนี้ก็แกว่งขึ้นมาชนแนวต้านบนที่เรามองไว้ 1,672 ถ้าเบรกได้ก็น่าจะไปแถวๆ
ค่ะ ค่ะ
1678 นั้นแนวรับก็ 1650 1640 นะครับต้องบอกว่าตลาดเองเนี่ยยังเป็นลักษณะของการที่เล่นกับจิตวิทยาบวกต่างประเทศนะ ที่ มีความเชื่อมั่นกันนะครับว่าตัวสายพันธุ์โอมิครอนเองแม้ว่าจะมีการระบาดที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ ขยายนะครับไปหลากหลายประเทศแต่ว่า นโยบายของแต่ละประเทศเองโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับน่าจะไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์นะครับเพราะว่า กระบวนการด้านสาธารณสุขเองเนี่ยน่าจะพอที่จะประคองสถานการณ์ได้นะครับขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อภายในบ้านเราเองเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่เราเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ไปก็เป็นที่มาที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นเองปรับตัวขึ้นค่อนข้างโดดเด่นนะครับถามว่าบ่ายนี้เราดูอะไรกันบ้างคงเป็นเรื่องตัวมาตรการของภาครัฐนิดนึงนะครับที่ต้องตามดูว่า ภาพของตัวTest and Go เนี่ยนะครับจะเอาไงต่อเพราะว่าวันนี้ก็ครบกำหนดที่ทางการจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมว่าเอ๊ะเราจะแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องตัว Sandbox นะครับแต่ละกลุ่มไหม Go ต่อหรือจะมีมาตรการอื่นที่เข้มงวดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนี่คงเป็นอะไรที่เราคงต้องตามดูกันนิดหนึ่งนะครับโดยภาพรวมตลาดเองก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าในระยะถัดไปต้องดูนิดนึงว่าแรงไถ่ถอน
ค่ะ
LTF ในจุดที่ตลาดเองปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็การหารือของ
ค่ะ
OPEC Plus ในค่ำคืนนี้ด้วยครับผม
ค่ะประเด็นเรื่อง Test and Go ก่อนเลยนะคะถ้ามีการระงับ ต่อไปนะคะเพื่อที่จะสกัดการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะกระทบกับจิตวิทยาการลงทุนหรือว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่อเนื่องหรือเปล่าคะคุณกราพัฒน์
ครับก็คงเป็นจิตวิทยาลบนะครับโดยเฉพาะพวก นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับไม่จะเป็นตัวท่าอากาศยาน
ค่ะ
นะครับหรือว่าเซ็นเทลก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับต่อประเด็นนี้แต่ว่าก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าถ้าระงับเนี่ยมันมีมาตรการหรือว่าแนวทางอื่นที่ ให้เรา นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาพที่มาตรการเข้มงวดมาก หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวที่ rebound ขึ้นมาก็อาจจะจำกัด upside แถวนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็คงเป็นอะไรที่คงต้องติดตามแล้วก็พิจารณากันนิดหนึ่งครับผม
ค่ะส่วนประเด็นเรื่องของการไถ่ถอน LTF นะคะนวรัตน์คาดการณ์เม็ดเงินที่อาจจะมีการไถ่ถอนจำนวนมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมากระทบกับตลาดมากน้อยแค่ไหนคะ
ที่ตัว SET Index เนี่ยให้ return 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
จากต้นทุนเฉลี่ยของปี 2016 แล้วก็ เวลาที่ return มันอยู่ในระดับนี้เนี่ยนะครับมันก็จะคล้ายๆกับช่วงปี 2018 ซึ่ง ตัวการไถ่ถอนเองในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยสัดส่วนประมาณสัก 40-45% เม็ดเงินถ้าจะออกมานะครับอิงเลเวลนี้ก็ 1.9 ถึง 2.5 หมื่นล้านบาทอาจจะมีการไถ่ถอนในช่วงเดือนมกราคมได้แต่ก็ตามผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตราบที่ตลาดเองยังขึ้นอยู่เนี่ยการไถ่ถอนมันอาจจะยังคง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีแรงกดมากแต่ถ้าเกิดตลาดเองเริ่มมีแรง take ออกมาเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันจะเป็นภาพที่ทำให้นักลงทุนในส่วนใหญ่เองอาจจะมองคล้ายกันว่าถึงจุด take แล้วนะครับจะต้องมีการปรับ position ออกมาก่อนแล้วก็อีกสิ่งนึงที่เราต้องตามดูกันก็คือ ถ้านะครับภาพของการปรับ สถานะของตัวนักลงทุนต่างชาตินะครับ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับเลือกที่จะลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียอย่างต่อเนื่องจริง fund flow เข้าต่อเนื่องตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยชดเชยนะครับการพักฐานของตลาดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวแปรที่มีความเสี่ยงแหละแต่ว่าเราคงต้องค่อยๆตามดูกันนิดนึงว่ากระแสเงินไหลเข้าไหมนะครับแล้วก็ มูลตั้มการ redeem เนี่ยนะครับจะออกมา
ค่ะส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของการประชุม OPEC นะคะคาดการณ์ผลการประชุมยังไงบ้างคะแล้วก็ผลกระทบกับกลุ่มธุรกิจพลังงานหรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องจะเป็นยังไงบ้างคะกับการประชุมครั้งนี้ค่ะคุณกรภัทร
ครับ ตลาด หนักก็คงจะ demand ที่แข็งแกร่งแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะเป็นภาพหลักนะครับแต่ก็ถ้าเราทำ
ค่ะ
ครับ เพิ่มกำลังการผลิต 400,000 บาร์เรลต่อวันนะครับตามแผนเดิมก็คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จุดที่ทำให้ตัว
ค่ะ
cap level ของตัว upside แถวๆนี้นะครับ79เหรียญถึง80เหรียญผมคิดว่าราคาดิบเบรนท์ที่ขึ้นมาแถวๆนี้นะครับอาจจะเริ่มตื้อๆตันๆหุ้น Energy เองเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มปรับตัวขึ้นช้าลงนะครับหรือว่าถ้าตลาดเริ่มพักฐานก็อาจจะมีแรง take ออกมาบ้างบางส่วนครับผม
ค่ะทิศทางของราคาน้ำมันหลังจากนี้เนี่ยนะคะคุณกรภัทรประเมินยังไงคะเพราะว่าเปิดตัวมาเนี่ยก็ถือว่าราคาน้ำมันนั้นบวกได้ต่อเนื่องเราก็มองว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้เนี่ยฟื้นตัวแต่ปรากฏว่าก็อาจจะกังวลใจกับเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็การฟื้นตัวที่อาจจะช้ากว่าปีที่ผ่านมานะคะปีที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยน้ำมันขึ้นมาตั้ง50 กว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ยังจะไปได้อีกไกลขนาดปีที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
ครับคือการปรับตัวขึ้นเลเวลเทียบกับปี 2000 ก็ขึ้นละนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า upside ระยะสั้นนะครับของตัวทาง 2% อาจจะเป็นไปได้นะขึ้นมาแถวๆ
ค่ะ
84-85 เหรียญต่อบาร์เรลแต่ผมคิดว่าโอกาสที่ยืนได้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะผมคิดว่าตัวกระแสของการลงทุนแล้วก็การใช้
ค่ะ
ตัวน้ำมันของโลกเองเนี่ยมันมีทิศทางที่ลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากระแสตัว Green Energy นะครับพลังงานสะอาดหรือว่าพวก EV เนี่ยนะครับมันกำลังเข้ามาทดแทนเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันดิบเองที่ เลเวล 80 เหรียญต่อบาร์เรลบวกลบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรอบที่เราคาดการณ์นะครับว่าน่าจะอยู่ในปีนี้อาจจะเลเวล 75 จนถึง 68 เหรียญนะครับ
ค่ะ
เป็นกรอบที่ราคาน้ำมันจะเซ็ตตัวตรงนั้นมากกว่านะครับอันนี้ก็ภายใต้สถานการณ์ที่ เอง การผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาน่าจะพอใจกับระดับราคาน้ำมันดิบที่เกินระดับ 70 เหรียญต่อบาร์เรลขึ้นมาครับผม
ค่ะแบบนี้กลุ่มพลังงานสำหรับปีนี้นะคะทั้งปีเลยเนี่ยนะคะ ผลงานหรือว่าภาพรวมทั้งเรื่องของผลประกอบการด้วยเนี่ยนะคะคุณกรภัทรประเมินยังไงคะ
ผมคิดว่าตัวกลุ่มพวกโรงกลั่นนะครับหรือปิโตรเคมีน่าจะยังพอที่จะไปได้อยู่แต่ว่าปิโตรเคมีขั้นต้นเองเนี่ยกำไรอาจจะเติบ ครับแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องตัวราคาน้ำมันดิบจะเป็นแรงส่งผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ภาพนั้นนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าได้ฐานจากราคาน้ำมันที่ต่ำเข้ามาช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นนักลงทุนเองก็ถ้าชอบกลุ่มพลังงานนะครับผมคิดว่าไทยออยล์นะครับ หรือว่าตัวโรงกลั่นปิโตรเคมีอย่างตัว RPC อย่างตัว IVL นะครับอาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการลงทุนครับผม
ค่ะ ค่ะ ปีนี้สัญญาณที่ดูจะมาแรงมากกว่านะคะ ก็คือเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานไฟฟ้านะคะ ยิ่งช่วงสั้นๆเนี่ยมีข่าวประเด็นเรื่องของรถยนต์ EV แล้วก็การส่งเสริมในบ้านเราเข้ามาเป็นเชื้อไฟกระตุ้นเนี่ยราคายิ่งดูดีมากนะคะ วันนี้ก็เห็น กราฟแล้วก็ EA ก็วิ่งมาอีกแล้วนะคะ คุณกระพัฒน์ประเมินยังไงกับหุ้นทั้งในพลังงานทดแทน ไฟฟ้า แล้วก็สายของรถยนต์ EV คะ
ครับผมคิดว่าตัว ข้อดีอย่างหนึ่งของ โรงไฟฟ้านะครับหรือว่าพลังงานสะอาดบ้านเราเองเนี่ยก็คือแรงกดในเรื่องตัว bond yield บ้านเราเนี่ยไม่ได้เร่งตัวมากเท่าประเทศพัฒนาแล้วนะครับเพราะเงินเฟ้อเราขึ้นมาช้ากว่าการแปรเปลี่ยนนโยบายการ ขณะที่ขา demand นะครับหรือนโยบาย support มันก็มีเทรนด์ที่ชัดเจนว่าทั้งเอเชียทั้งโลก นะครับที่จะออกมานิดนึงเพราะฉะนั้นหุ้น Green Energy นะครับผมคิดว่าไปนะครับแต่ว่าตัวที่เราเลือกเป็น best pick ก็ยังเป็นตัว GPSC เป็นตัวเด่นที่สุดอยู่นะครับตัวรองๆลงมาก็จะเป็นตัว Gulf Energy กับตัวกันกุลนะครับส่วน EA เนี่ยถามว่าจริงๆเราชอบไหมก็ในแง่โมเมนตัมแล้วก็ theme play เนี่ยเราก็ชอบนะครับแต่ ในเชิงอันนึงเราไม่ได้ coverage นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะการ trading เก็งกำไรไปนะครับผม
ค่ะ ถ้ามีมติครม.ออกมาเรื่องของการสนับสนุนกลุ่มธุรกิจที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะคะ คือหุ้นเนี่ยควรที่จะขึ้นต่อนะคะ หรือว่าควรที่จะพักตัวแล้ว เพราะว่าดูเหมือนเก็งกำไรกันมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ
ตัว EV ecosystem นะครับก็จะสมบูรณ์มากขึ้นถ้ามีมาตรการ เพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสที่ outperform ต่อ แต่แน่นอนครับถ้ามาตรการออกมาอาจจะมีรอบของการ sell on fact บ้างนะครับแล้วก็มันจะเป็นบททดสอบนะครับว่าตัวราคาหุ้นโดยรวมเนี่ยนะครับการพักฐานลงมาฐาน fundamental เนี่ย จะพักลึกหรือไม่ลึกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้หลาย ๆ ตัวที่มีการดำเนินการดำเนินธุรกิจนะครับหรือว่าแผน business ในเรื่องตัว EV หรือว่า battery storage ล่วงหน้ามาเนี่ยน่าจะมีฐานที่สูงขึ้นนะครับก็ อาจจะเป็นโอกาสของคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับในช่วงนั้นก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เองต้องบอกว่าหลาย ๆ ตัวก็ยังมี upside นะครับจากมูลค่าพื้นฐานที่เราประเมินอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตัว GPSC ก็เราวางไว้แถว 96 บาท ตรงนี้ก็มี upside อีกประมาณสัก7บาทถึง 8 บาท ก็พอที่จะลงทุนได้อยู่ครับ
ค่ะ ส่วนอีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวเป็นตัวสนับสนุนเหมือนกันนะคะ ก็คือกลุ่มธุรกิจธนาคารจริงๆ แล้วก็เป็นเทรนด์ใหญ่นะคะ เรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นเรื่องของเงินเฟ้อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะ เราคุยกันมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลายปีว่าหุ้นแบงก์หรือว่าหุ้นธนาคารเนี่ยน่าจะดูดีปีนี้นะคะ ปรากฏว่าวันนี้เขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆในวันแรกนะคะ อีกสักทีนะคะ คุณกรภัทร วิเคราะห์หุ้นกลุ่มธนาคารหน่อยนะคะ กลุ่มตัวแบงก์ไหนที่โดดเด่นที่สุดที่เหมาะกับการลงทุนสำหรับปีนี้นะคะ
ครับ คือกลุ่มธนาคารเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็คิดว่าปีนี้เป็นปีที่เขาเอา แล้วก็ถ้าตลาดจะขึ้นยังไงก็ตามกลุ่มธนาคารต้องมานะครับ ภาพการเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงนี้โมเมนตัมที่ดีคือการ preview earning Q4 โดยส่วนใหญ่เนี่ยกำไรดีขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่า loan growth ก็ดีตาม seasonal และอีกภาพหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัวการตั้งสำรองที่ลดระดับลงมามากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเร่งตั้งสำรองไปค่อนข้างเยอะ ถ้าเลือกเนี่ยนะครับเทรนด์ของตัว เราควรจะเลือกอะไรผมคิดว่าต้องเลือกคนที่มีการ transform นะครับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเราคิดว่าตัว SCB กับ KBank ครับเป็นตัวเลือกที่เด่นที่สุดมูลค่าพื้นฐานตัว SCB ก็150นะครับส่วน KBank ก็175 บาทครับผม
ค่ะประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยที่เป็นทิศทางขาขึ้นในต่างประเทศนะคะแต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่น่าจะสวยหรูมากนักนะคะคาดการณ์การโต 3% กว่าๆจากปีที่ผ่านมาฐานต่ำเนี่ยก็ยังไม่น่าจะทำให้แบงก์ชาติรีบขึ้นดอกเบี้ยเราจะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ย ขาขึ้นอย่างแท้จริงเลยเหรอคะคุณกรภัทรคะ
ครับต้องบอกว่าราคาหุ้นเองเนี่ยคงไม่ได้รอว่าดอกเบี้ยขึ้นแล้วถึงจะปรับตัวขึ้นตามนะครับในแง่วงจรแน่นอนครับว่าปีนี้ดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราอาจจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอาจจะปรับขึ้นในปี 2023 นะครับ สองครั้งนะครับตามคาดการณ์ของโนมูระ แต่ว่าผมคิดว่าจุดที่สำคัญของปีนี้เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องตัวทิศทางเศรษฐกิจไทยที่น่าจะกระเตื้องขึ้นหรือฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็โควิด -19 ไทยเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องมา2ปีเต็มๆน่าจะเจอจุดที่ค่อยๆผ่อนปรนหรือว่าผ่อนคลายลงทีละระดับเพราะฉะนั้น segment ของตัวอุตสาหกรรมนะครับภายในบ้านเราเนี่ยจะมีภาพการฟื้นตัวนะครับแบบไม่พร้อมเพรียงกันแน่นอนนะครับในหลากหลายอุตสาหกรรมที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะฟื้นตัวช้าหน่อยนะครับแน่นอนครับผลบวกมันจะกลับมาที่ตัวกลุ่มธนาคารนะครับซึ่งล้อไปกับวงจรเศรษฐกิจของการ เพราะจุดที่ผมเคยได้เรียนไปว่า ครึ่งหลังปีนี้เราเห็นเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวเร่งขึ้นนะครับแล้วมันก็มีความหวังต่อตัว ทิศทางดอกเบี้ยนโยบายในปี 2023 ที่จะขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ย ถ้าตลาดปรับฐานนะครับให้ เป็นจุดที่ หุ้นธนาคารบ้านเราจะมีรอบของการฟื้นตัวนะครับเป็นแรงให้ทุนเองเนี่ยได้เป็นการที่น่าพึงพอใจกันพอสมควรเลยสำหรับปีนี้ครับผม
ค่ะสุดท้ายนะคะกับกลุ่มที่เขาอาจจะรับอานิสงส์เรื่องของมาตรการรัฐอยู่ตอนนี้นะคะทั้งคนละครึ่งเฟส 4ทั้งช็อปดีมีคืนนะคะสายของค้าปลีกอุปโภคบริโภคน่าสนใจไหมคะคุณกรภัทร
ต้องบอกว่ากลุ่มค้าปลีกเองเนี่ย น่าสนใจนะครับแล้วก็มาตรการเองก็มา support แล้วก็ปีนี้ในเชิงกลยุทธ์เองก็รัฐบาลก็เลือกที่จะมีการใช้นโยบายครับ ช็อปช่วยชาตินะครับ ในช่วงต้นปีนะครับประมาณสักเดือนครึ่งมันก็จะเป็นแรงส่งเชิงบวกให้กับอุตสาหกรรมการบริโภคบ้านเราแล้วก็เศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับน่าจะมีภาพของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นในเพราะช่วงไตรมาสหนึ่งซึ่งมันอาจจะซบเซาจากโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมาตรการที่มา support เพราะฉะนั้นโฮมโปร Index Living Mall นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงตัว
ค่ะ
Com7 ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เชิงบวกจากมาตรการตรงนี้ที่มา support นะครับก็สามารถเก็งกำไรได้แต่ถามว่าเชิงพื้นฐานเราชอบอะไรก็ จะมี Home Pro นะครับที่มูลค่าพื้นฐาน บาท19บาทกับตัว JMart นะครับที่เรายังคงวาง target price นะครับแถวๆ60 บาทต้นๆนะครับก็เป็นอะไรที่สามารถค่อยๆลงทุนกันได้ครับผม
ค่ะอันนี้คือรับอันนี้ส่งจากมาตรการนี้หรือว่าเป็นภาพของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวค่ะถ้าเราจะเก็งกำไรเนี่ยจังหวะของการเข้าลงทุนเนี่ยเลือกยังไงดีคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเก็งกำไรกับมาตรการนี้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
หุ้นค้าปลีกซึ่งมียอดใช้จ่ายต่อใบเสร็จที่สูงนะครับ outperform ขึ้นนี่เป็นภาพที่ในเชิงสถิติเนี่ยนะครับมัน track มาแล้วก็เป็น ก็คงทำให้ตัวหุ้นเองเนี่ย outperform ขึ้นไปก่อนส่วนถามว่าจะขึ้นยาวนะครับเป็นเทรนด์เลยไหมเนี่ยต้องไปตามดูนิดนึงว่าแรงส่งที่เข้ามาจริงๆทำให้กำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยเร่งขึ้นไหมถ้าเร่งขึ้นนะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
outperform ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าหุ้นอย่างตัว Home Pro กับ JMart เองเนี่ยเราคิดว่ากำไรไตรมาส 4น่าจะดีและไตรมาส 1ก็จะมีแรงส่งตรงนี้เข้ามาช่วยก็เป็นแรง จับจังหวะในการลงทุนได้ครับผม
ได้ค่ะครบถ้วนนะคะไล่เรียงหุ้นเด่นให้เราได้ทุกกลุ่มนะคะทั้งตลาดเลยรวมไปถึงทิศทางของตลาดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณกรภัทรค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ประเด็นเรื่องของการลงทุนนะคะดังนั้นเนี่ยภาพค่อนข้างจะดูสดใสนะคะเราเห็นว่าตลาดหุ้นน่าจะไปได้ต่อนะคะแรงซื้อยังคงมีมาต่อเนื่องนะคะหุ้นที่เป็น Big Cap ปีนี้เนี่ยทางบริษัทหลักทรัพย์นวรัตน์พัฒนสินนะคะมองหนึ่งเลยค่ะหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะทิศทางของเศรษฐกิจฟื้นตัวเรื่องของดอกเบี้ยค่ะขึ้นเรื่องของเงินเฟ้อหุ้นแบงก์สู้ได้สบายเลยนะคะต้องไปเลือกหุ้นแบงก์ที่มีการ transform หรือว่ามีการปฏิรูปตัวเองเข้าสู่ธุรกิจที่เป็นสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับโลกการเงินดิจิทัลด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งกลุ่มค่ะที่เด่นจริงๆในช่วงปีนี้นะคะแล้วก็จริงๆข้ามปีเลยก็คือกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้ก็แนะนำหุ้นเด่นให้1ตัวก็คือหุ้น GPSC นะคะสุดท้ายค่ะก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสายของค้าปลีกแล้วก็การบริโภคที่เราคุยกันเรื่องของช็อปดีมีคืนเรื่องของคนละครึ่งเฟส 4นะคะก็จัดไปได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มทั้ง Home Pro Index Living Mall นะคะอันนี้ก็เลือกลงทุนได้นะคะเราก็จัดหุ้นเด่นให้แล้วในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้จับกระแสหุ้นกับ NBT ลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ